แบกเสบียงไปกินเลยนะครับนี่ไปกินเองวันนี้เสบียงมี มีอ้อยแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับไปทำงาน สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับน้องดาวนะครับผม <laughs> วันนี้ พามาชมน้องดาวเดินไปทำงานกันนะครับ ฮ่าเป็นไงครับเท่ไหมครับ แม่ เอฟ ซี ถามว่าเราเอาใส่แยงทำไมนี่แหละครับเหตุผลหลักนะครับที่เราใส่แยงก็ได้ฝึกน้องไปด้วยแล้วก็ เวลาไม่มีไม่ได้เตรียมของไม่ได้เอาอะไรก็หนีใส่แยงไปเลยวันนี้ ขนเสบียงไปกินเองเลยนะครับวันนี้น้องดาวมาทำงานเชือกเดียวนะครับผม มาทำงานเชือกเดียวนะครับ ให้น้องกันเจ้าไม่แป้งอยู่บ้านนะครับเพราะว่าลุงดำไม่อยู่นะครับ
คุณมันไปข้างหน้าคุณ คุณ ไปเร็ว
ไปครับตอนนี้พี่เฟิร์นพี่ฟางพี่ฟางไปเอาพี่หลงกับพี่เหลานะครับ นี่นะครับ ดูจะอ้วนนะครับ
รับทางมาเลยเลย
แบกเสบียงไปกินเลยนะครับนี่ไปกินเองวันนี้เสบียงมี มีอ้อยแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับไปทำงาน
เอาลงไปน้ำคุณยกต้นมันเนี่ย
เพราะว่าน้องดาวจะไปแห่งานกรุงเทพแล้ว
มันได้บ่
ไปทำงานต้องไปทำงานก่อนเดี๋ยวทางโครงการจะ
เอาเราไปไว้มันก็ได้
ตำหนิได้นะครับเราก็ต้องไปปกตินะครับผมอืม
ลอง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 
เออแบกเสบียงไปกินเองเลย
จับดีๆจับดีๆ
ลองลองมา ลองลองลอง
หล่อเลยนะครับดู ใส่แยงแล้วก็ขนของไปกินนะครับ หล่อมากเลยอะ <laughs> ตัว กลมๆปุ๊กลุกปุ๊กลุกใส่แยงแล้วก็เดิน
เอา ไอ้มันมีเขียดที่หน้าอยู่เตี่ย หาได้ถึงไฟแล้วก็เขียดหน้าตัว ไอ้บุญไรเห็นงานตัว
นี่นะครับดูแยงข้างหลังนะครับเป็นแยงของน้องดาวเองเลยพลายดาวมงคล
มันเก้าฟ้าอยู่ที่ไฟอยู่ ตายพอกูมันมาตายแล้วก็เป็นเลย ยอมยอมยอม เป็นคนตั้งแต่เต้าเลย หลงเอ้ยยังตั้มตั้มหน่อยไปเลย บ้านบ้านหมาก็อยู่
นี่นะครับ ไปจ้า ลูกชายแม่แม่ครับวันนี้ <laughs> แบกเสบียงไปกินเองเลย ครับเต็มเป๋าเต็มเป๋าเต็มแยงเลย
ท่านี่แห้งๆนะแต่ว่าบ่กัดเขาได้ก็ต้องกัด อย่าเป็นผู้เฒ่ามามา
บายบายวันนี้ เดี๋ยวโทรบอกพี่ฟางมาครับเอาพี่หลงไปอีกนะครับ เกาเหลาพี่ฟางเอาไปแล้วเหลือพี่หลงอีกนะครับเดี๋ยวน่าจะกลับมาเอาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอยู่นั้นมันร้อนนะครับ เขาเรียกอะไร มันไม่มีตรงกินน้ำนะมีแต่น้ำสกปรก เมื่อวานดูจันเจ้าเดินวันนี้ดูน้องดาวเดินนะครับ น้องดาว โอ้เห็นเสบียงตอนไหนก็อดหาไม่ได้นะฝึกแยงไว้เพื่อสิ่งนี้นะฝึกใส่แยง <laughs> ห่อข้าวไปกินอยู่โรงเรียนด้วย <laughs> จึ๊บจื้อสบายใจนะครับเดินชิวๆสบายใจนะครับ ดูบันท้าย <laughs> วันนี้มาโรงเรียนสายนิดนึงนะครับวันนี้ ลืมวันลงวันนะครับผม มาทำงานสายนิดนึง ชมยาวๆไปเลย เบรกก่อนครับเบรกกินเสบียงก่อนครับ <laughs> เบรกกินเสบียงก่อนครับ <laughs> มีเบรกเติมพลังด้วยนะครับ ดูนะกินอ้อยไปเดินไป อ้อยใครเอามาทำเดี๋ยวหล่นไว้เสร็จน้องดาวแล้ว <laughs> มาแล้วจะถึงที่หมายแล้วครับ จะถึงที่หมายแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปเอาแป๊บนึงก็ได้ ไปครับไปครับ ฮัลโหลมาทางนี้หลง พี่หลงนึกว่าน้องดาวไปที่เดิมครับวันนี้น้องดาว เดินเล่นครับ เดินโชว์ตัวก่อนแล้วครับ <laughs> ประมาณนี้นะตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วนะครับแม่แม่ ถึงที่โครงการแล้วครับถึงลานแสดงแล้ว ก็จะน่าจะยืนโชว์ตัวนะครับวันนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับแม่แม่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย